สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.ประจำจังหวัดตาก วันนี้เวลา 14:24 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังโรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคมบ้านห้วยนกแลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากทรงเยี่ยมราษฎรและทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอ.สว.ประจำจังหวัดตากที่โปรดให้ไปทำการตรวจรักษาราษฎรที่เจ็บป่วยในโอกาสนี้โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ไปบริการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยด้วย สำหรับบ้านห้วยนกแลนี้มี510หลังคาเรือนประชากร 1,200 คนประกอบอาชีพเกษตรกรรมนับถือศาสนาพุทธโดยมีผู้ไปรับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปทันตกรรมและแพทย์แผนไทยรวมจำนวน142คนส่วนมากป่วยเป็นโรคระบบกล้ามเนื้อมีผู้เจ็บป่วยต้องส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาลภายในจังหวัดโรงพยาบาลส่วนภูมิภาคและโรงพยาบาลส่วนกลางจำนวน12คนในโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้แพทย์ผู้ทำการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยนำผู้เจ็บป่วยจำนวน3คนเฝ้าโดยผู้เจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดีและผู้เจ็บป่วยโรคมะเร็งปอดแพร่กระจายไปที่สมองโปรดให้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ส่วนเด็กหญิงเนตรนภาศรีริวาโยที่มีความผิดปกติของกะโหลกศีรษะปิดไม่สนิทตั้งแต่กำเนิดโปรดให้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช นอกจากนี้ยังโปรดให้หน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตากไปให้บริการตรวจรักษาสัตว์เลี้ยงพร้อมให้การปรึกษาด้านปศุสัตว์แก่ประชาชนด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอ.สว.ประจำจังหวัดตากเฝ้า ทั้งนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จังหวัดตากเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 21 เมื่อปี 2513 ปัจจุบันประกอบด้วยแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลวิชาชีพอาสาสมัครสายแพทย์และสาธารณสุขประเภทอื่นๆและอาสาสมัครสายสนับสนุนรวมจำนวน 2,754 คนในการนี้มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้ในระหว่างที่สมาชิกพอ.สว.เฝ้ารับฟังพระดำรัสมีสมาชิกพอ.สว.ที่นั่งเฝ้าอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ป่วยเป็นลมหมดสติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นในทันทีคือนางสาวพิมทการเอื้อการกุลพนักงานบริการดูแลงานด้านสาธารณสุขต่างชาติโรงพยาบาลแม่สอดโดยทรงแนะนำให้แพทย์พยาบาลฉีดกลูโคสให้ผู้ป่วยในเบื้องต้นเพื่อป้องกันน้ำตาลในเลือดต่ำและอาจจะช็อกเสร็จแล้วให้น้ำเกลือก่อนส่งตัวเข้ารับการตรวจรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลแม่ระมาดต่อไป หลังจากนั้นมีพระดำรัสถึงงานพอ.สว.ว่าคนไทยเห็นประโยชน์และเห็นคุณค่าของพอ.สว.อย่างยิ่ง
คนไทยทั่วประเทศ appreciate คือว่าเห็น ประโยชน์และเห็นคุณค่า ของการที่มีพอสว อย่างยิ่ง แล้วก็อยากจะบอกให้ทุกท่านทราบว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองเนี่ย ทรงสนพระทัยในกิจการของพอสวมาก ทุกครั้งที่ข้าพเจ้ามาออกพอสว จะทรงไถ่ถามว่าไปครั้งนี้ เป็นยังไงคนไข้มากไหมและชาวบ้านเป็นโรคอะไรมากที่สุดเลย ทรง สนพระทัยแล้วก็ถามว่า ชาวพอสว มาเฝ้ากันเยอะไหมกี่คนเลยท่านก็ถาม เพราะฉะนั้นทุกคน ภูมิใจได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใย และทรง appreciate ชาวพอสว ทุกคน ค่ะ แล้วตัวข้าพเจ้าเอง ก็ดีใจมาก ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบหมายให้ข้าพเจ้า มาดูแล ชาวพอสว ต่อจากสมเด็จป้า